โอ้ยไม่ได้ไม่ได้จมแล้ว จมแล้วเนี่ยมันดึงไม่ได้หรอกครับมันขาดแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะยืนได้ครับยืนไม่ได้ โอ้ยน้ำหนักตัวเยอะครับ ลองเหยียบดูก่อน ไหวไหม มาแล้วครับผมคันที่จะมาดึงนะครับเป็น Kubota เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด นะครับผมนึกว่า เอ็ม แปดแปด ตอนแรก นี่เป็นเก้าแปดนะครับ นี่ครับจะดึงถอย ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ว่า คิดว่าน่าจะขึ้นนะครับเพราะว่าไม้อยู่ข้างล่างเยอะอยู่ เขาบอกว่าไม้ยางพาราหมดเป็นสวนแล้วว่างั้น เอามาลองอยู่ข้างล่างนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนาะ นี่พลัง เอ็ม เก้าแปด โอ้คันนี้มีใหม่เลยครับ ใหม่มาก น่าจะเพิ่งถอยมาได้ไม่ถึงปีละมั้งเลยเนาะ อ่ะเอาใจช่วย พี่ๆเขาครับว่า จะขึ้นได้ไหมเนาะ
ขึ้นแล้วตั้งขาจะลิงก็ว่าไปข้างไถกันจากไอ้รุ่นข้างก็เลยเลยบ่
เปิดหน้าเขากล้องนั่นน่ะ
<laughs> เปิดหน้าเข้ากล้องก็ที <laughs> โอ้ คันนี้ถ้าขึ้นแล้วยังไม่จบนะครับต้องไปเอาคันนู้นอีกนะครับนู่นนู่น แต่ว่าคันนู้นอ่ะคันเล็กนะครับ แต่ว่านี่เก้าห้านะครับ คนขับบอก ขึ้นไม่ได้แต่เสาไฟ แต่ขึ้นจากขี้โคลนไม่ได้นะครับ <laughs> ยังมีอารมณ์ขันอีกนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนาะ เอาครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ ขอให้ขึ้นนะครับ จะได้ไปเอาอีกคันขึ้นต่อ <laughs> เอาขึ้นได้แล้วครับผมโอ้ ลุ้นใจหายใจคว่ำเลยครับ นึกว่าจะไม่ขึ้น นี่แหละฮะถ้าน้ำถ้าน้ำหนักตัวเท่ากันนี่มันก็อะไรมันก็ง่ายเนาะ ยังเหลือนะครับยังเหลืออีกคันหนึ่ง โอ้เป็นน้องสาเลยวะ <laughs> เลี้ยงปลาเลยได้นี่ เห็นป่ะปลาเลี้ยงเลี้ยงปลาเลยเลยได้นี่ <laughs> เป็นหนองเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะไปทำการเอาอีกคันขึ้นนะครับนู่น อยู่นู่น สาหัสเหมือนกันครับ คันนู้นก็แต่ว่าดีหน่อยนะคันเล็ก ก็รถยังใหม่ๆตัวนี้คันนี่ รถยังใหม่ๆตัวนี้ สภาพใหม่ๆเลยอ่ะ จักปีครับนี่
สี่ห้าปี
ป้าถือว่าใส่รถนี่สุดยอดเลยอ่ะ รถห้าปีสภาพใหม่กิ๊บเลยอ่ะ นี่พระเอกพระเอก คันนี้ซื้อมาโดนแล้ววะป้าเนี่ย
ได้ปีนึงอ่ะ
โอ้เนี่ยครับเก้าแปดตัวเต็มนะครับไม่ใช่แปดแปดนะ
เราไม่ค่อยได้เรียน
อ๋อ
อ่า อร่อยชั่วโมง
ห้าร้อยชั่วโมง
วันไทยมันเที่ยง
<laughs> วันละไทยนะมันเครื่องรอบแรกเลย อ๋อ เนี่ย
เขามา
รถจอดรถจอดเนี่ย เนี่ยเก้าแปดดูตรงนี้ครับมันจะมีสองจุด ไปเดี๋ยวไปดูคันนู้นครับ จะขึ้นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมไปเอา <laughs> ไปเอาล่มผมก่อน โอ้เลี้ยงป่าเลยเลยด้วยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ที่มันขึ้นง่ายไม่ใช่อะไรนะไม้อยู่ข้างล่างนี่ เพียบเลยหมดไปป่าหนึ่งแล้วไม้อะเอามาลองล้อมันอะ ไปเดี๋ยวไปดูคันนู้นต่อ อ่ะน่าจะดึงเดินหน้าหรือเปล่านะครับ ดินทรายลอกหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแถวนี้นี่ นี่มีรอยมีรอยดันดินอยู่ โอ้อันนี้ก็บวมนะนี่ จะได้ไหมเนาะนี่เนาะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้จมแล้ว จมแล้วเนี่ยมันดึงไม่ได้หรอกครับมันขาดแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะยืนได้ครับยืนไม่ได้ โอ้ยน้ำหนักตัวเยอะครับ ลองเหยียบดูก่อน ไหวไหม